สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง My Plant TH นะครับ วันนี้เราจะมาตัดนะครับ ไม่ใช่มาตัดดิ มาตอนกิ่งต้นมอนสเตอร่าด่างของเรานะครับ เป็นด่างน้อย ด่างกระปิดกระปอย ด่างไม่เยอะ นะครับ แต่ก็ด่างทุกใบ มีเห็นด่างทุกใบนะครับ นี่ต้นนี้เต็มฟอร์มแล้วเรียบร้อย ใบเนี้ย ใบนี้เต็มฟอร์มแล้ว ใบนี้ก็ออกมาเต็มฟอร์มแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ มี1หลอดนะครับ มี1หลอด ซึ่ง ต้นนี้จะออกเป็น2กอ เป็น2กอ นี่ผมตัดไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม นี่ตัดไว้ตรงนี้ ครับ ส่วนที่ผสมที่เราจะใช้กันนะครับ ในการตอนกิ่งครับ ผมจะใช้เพอร์ไลท์นะครับ1ถุงนะครับ1ถุงเป็นซิปถุงละ35 บาทนะครับ แล้วก็มี กากมะพร้าวสับนะครับ ขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กถึงขนาดกลางครับ ผสมกัน นะ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ขุยมะพร้าวเด็กกาบมะพร้าว กาบมะพร้าวที่มันเป็นกาบมะพร้าวใหญ่นะ จะใส่ไปลงในถังเลยครับ เพอร์ไลท์ครับ1ถุง ใส่ให้หมดเลย ไม่ต้องกลัวเสียดายครับ เพอร์ไลท์1ถุง แล้วก็ กากมะพร้าวครับ แช่น้ำไว้หลายวันอยู่ครับ แล้วก็เอามาล้างน้ำออกอีกน้ำหนึ่ง ใส่เลย กากมะพร้าวจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะครับ ส่วนเพอร์ไลท์ที่ผสมไปก็ จะเป็น ทำให้ วัสดุนะครับ มีความโปร่ง ก็ผสมไปเลยครับ ผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากัน ครับ ตอนนี้ก็ผสมเสร็จแล้ว ก็ได้ประมาณนี้ ถ้าไม่พอเราก็ค่อยผสม กากมะพร้าวสับนะครับ ใส่ลงมาอีก ครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อระบบรากของ ต้นมอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับ มอนสเตอร่าไจแอนท์ด่างนะครับ ระบบรากเขาก็ตอนนี้ก็ดีแล้วครับ ไม่ต้องอบแล้ว มีรากให้อยู่2เส้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ขอโทษนะครับสักครู่นะ นี่ครับระบบราก2เส้น โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ก่อน เดี๋ยวรื้อให้ดูแล้วกัน ก็ค่อยๆรื้อนะครับไม่ต้องแบบไปรีบร้อน เดี๋ยวรากมันจะขาดเอา ถ้ารากขาดต้นไม้ก็ เจริญเติบโตช้าครับเพราะว่ามันจะไปซ่อมแซมรากก่อน ครับระบบรากของเขานะครับ ก็ เป็นอย่างนี้นะครับ มีรากอยู่2เส้นนะครับรากไม่ขาดไม่อะไรรากสมบูรณ์ดีมากครับ นี่ครับรากไม่ได้ขาดเลยนะครับดึงขึ้นมา มีรากหากินแล้วเรียบร้อย แล้วก็ทาปูนแดงนะครับอันนี้ทาปูนแดงแล้ว ทาปูนแดงเพื่อป้องกันการติดเชื้อของเชื้อรานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กระถางกันเลย ครับจากนั้นเราก็เอา ต้นมอนสเตอร่านะครับ ใส่ลงไปในกระถางนะ โอเคเดี๋ยวเราจะวางต้นมอนสเตอร่าไว้ก่อน ผมจะใส่เป็น ขุยมะพร้าวกับเพอร์ไลท์ลงไปก่อนนะครับ โอ้ มัน หกเสียดาย เดี๋ยวอันนี้ลองก่อน เสียดายเพอร์ไลท์แพงนะ35 บาทเป็นนิดเดียวเอง แต่ถ้าไปซื้อที่ตลาดไทยนะครับถุง50ได้เยอะมาก แต่จำชื่อร้านไม่ได้นะครับ ร้านอยู่ตลาดต้นไม้ตลาดไทย โอเค แล้วใส่ กากมะพร้าวไปผสมอีกนะครับกลัวมันไม่พอ โอเคครับ ก็จากนั้นเราก็มาจัดทรงนะครับจัดทรงรากว่ารากเขาจะเดินไปทางไหนให้เขาเดินไปทางไหน นะ จากนั้นก็ ใส่ลงไปเลย กระถางที่ใช้ก็ควรไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับเอาเป็นกระถางไซส์กลาง เพราะถ้ากระถางใหญ่มากมันก็ไม่เหมาะสมกับต้นเขา ผมจะเอาเป็นไซส์กลางนะครับ เพื่อการดูแลที่แบบง่าย ใส่เพอร์ไลท์ไปให้เต็มเลย ถ้าเพอร์ไลท์หมดแล้วก็ ค่อยเอาขุยมะพร้าวต่อ เพราะว่า หลังจากที่มันท่วมต้นขึ้นมาครับ เรา สามารถใช้ขุยมะพร้าวต่อได้ กล้องจะเห็นอยู่นะ นึกว่ากล้องไม่เห็น เห็นอยู่ไหมเอ่ย ก็ ใส่ขุยมะพร้าวไปให้เรียบร้อย ขุยมะพร้าวผสมเพอร์ไลท์ โอเค จากนั้นนะครับ จะใส่ขุยมะพร้าว อย่างเดียวครับ เพื่อปกป้องความชื้น ใส่ไปเลย ใส่ไปแล้วก็กดไปด้วยนะครับ จะได้แน่น โอ้ ลมแรงจัง ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอา หลอดก้านลูกโป่งนะครับ มามัดเข้าไว้ เพราะว่าลมมันแรง เรากลัวใบมัน โอนเอ็นเนาะ หรือจะเป็นไม้ไผ่ก็ได้นะครับ ก้านลูกโป่ง เสียบลงไปนะครับ ระวังอย่าให้โดนรากเขานะครับ ดูดีๆครับ แล้วก็เอาเชือกฟางนะครับ ส่วนผมเลือกใช้จะเอาเป็นสีเขียวแล้วกัน จะได้เข้ากับต้นไม้ดี ครับ ต้นไม้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ มอนสเตอร่า ด่างนะครับ ใบสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นแม่กันนะครับ นี่ต้นแม่เราก็ยังอยู่นะ แล้วก็มีตอที่โดนตัดไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งข้างๆฝั่งโน้น เราก็จะตัดนะครับ แต่ยังไม่ใช่ตัดตอนนี้ ให้ใบมันแบบ บานเต็มที่ก่อน ให้ใบมันแข็งแรง อันนี้ผมใส่เป็นสเปกตรมอสนะครับ สเปกตรมอส มันจะได้ควบคุมความชื้น แล้วน้ำก็ ไม่ต้องลดบ่อยมากครับ เราก็จะใช้ออสโมโคสนะครับ ออสโมโคสสูตร 13 13 13 มาใส่ในต้นลูก นี่เรียกว่าต้นลูกแล้วกันเนาะ ต้นลูก ของเขานะครับ ใส่โรยลงไปในนี้ เพื่อว่า รากเขาจะได้เติบโต นะครับ ใส่ออสโมโคสลงไป ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับ